ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคุณภาพโรงเรียนบ้านวังชัยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรรณรัตน์อาสนะ ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านวังชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4ได้จัดกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ธรรมชาติ และรู้จักรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ในการจัดกิจกรรมของชั้นอนุบาล เราก็จะมีตารางจัดกิจกรรมในแต่ละวัน เพื่อให้ผู้ปกครองได้รู้และคุณครูสายชั้นอื่นมาศึกษานะคะว่าเราแต่ละวันเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง มีสมาชิกในห้องอนุบาล 3 มีสถิติจำนวนนักเรียนชั้นอนุบาล 3 นะคะสำหรับการจัดกิจกรรมของเด็กอนุบาลเราต้องคำนึงถึงเราต้องคำนึงถึงด้านอารมณ์ ด้านสังคม ด้านสติปัญญา ด้านจิตใจ ด้านร่างกายนะคะ ให้เด็กมีความพร้อมที่จะเล่าเรียนต่อไป แล้วก็ในฐานะที่ดิฉันเป็นครู ดิฉันได้นำกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กๆได้ศึกษาค้นคว้า ก็จะมีกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย เป็นการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กๆนะคะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มีสื่อการเรียนการสอนนะคะ มีสมุดบันทึกประจำตัวนักเรียนสมุดเรียกชื่อ มีแบบบันทึกการดื่มนม บันทึกการแปรงฟัน บันทึกการออมของเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆมีรู้จักประหยัดแล้วก็อดออม มีหลักสูตรสถานศึกษาค่ะ มีหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนในแต่ละสัปดาห์ มีสื่อการเรียนผลงานของนักเรียนทั้งเป็นกลุ่มและรายบุคคลค่ะ ตามนี้มีป้ายกิจกรรมสำหรับในห้องด้วยนะคะ มีป้ายกิจกรรมสำหรับในห้องไว้ให้เด็กๆได้ดู แล้วก็ครูก็ได้เห็นเหมือนกันนะคะ ทีนี้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเรา เราก็จะแบ่งเป็นในพื้นที่ของเราจัดเป็นสองห้องนะคะ ก็จะมีน้องอนุบาล 2 อยู่ทางด้านทิศตะวันออก พี่อนุบาล 3 อยู่ทางด้านทิศตะวันตก แบ่งพื้นที่เป็น2ห้องอยู่ด้วยกัน โดยการจัดโต๊ะเก้าอี้ให้มีสัญลักษณ์ที่เป็นพยัญชนะไทย มีเพียงพอสำหรับเด็กๆ มีการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ มีมุมประสบการณ์ในห้องเรียน จัดกิจกรรมแบบมอนเตสซอรี่ บริบทสพฐ ได้แก่ หมวดชีวิตประจำวัน หมวดประสาทรับรู้ หมวดภาษา และหมวดคณิตศาสตร์ เอกสารประจำตัวนักเรียนผลงานแฟ้มต่างๆนะคะ เด็กๆเล่น เด็กๆอ่านหนังสือ เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ มีการเล่นเพื่อเสริมประสบการณ์ของเด็ก ให้เด็กมีความรู้นะคะ อ่านนิทานเรื่องอะไรเอ่ย ทำอะไรคะ เด็กๆก็จะเล่นเพื่อจะได้ส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ ให้มีสมรรถนะ มีพัฒนาการ มีทักษะในการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น นะคะ ในระดับการจัดโรงเรียนปฐมวัยโรงเรียนบ้านวังชัย มีการนำผลการจัดกิจกรรม มาปรับใช้เพื่อพัฒนาเด็กๆ ร่วมกับครูในสายชั้น ร่วมกับครูในสายชั้นอนุบาล มีผู้บริหารคอยให้คำแนะนำส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งต่อผู้ปกครองเพื่อเด็กจะได้มีพัฒนาการได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ